อันนี้คือวิวรอบๆโรงแรมนะคะ นี่เลย ท่ามกลางทุ่ง หญ้าป่าลำเพา โอเค อันนี้ก็คือทางลงนะคะ ห้องอยู่ตรงนี้ เป็นห้องเดี่ยวเลย ดีสุด นี่นะนี่ก็คือทางลงไปนะคะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆโรงแรมที่เมื่อคืนถ่ายแล้วมันมืดมากนะคะ
ตรงนั้นมีจุดถ่ายรูป
จะเป็นทุ่งหญ้าแล้วมีจุดถ่ายรูปใช่ไหม โอเค ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปเหมือนกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกิน breakfast อาหารเช้ากันนะคะ ผมยังเปียกอยู่เลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปกิน breakfast อาหารเช้ากันนะคะ ผมเปียก ผมเปียก อันนี้น่าจะเป็นการโชว์การแสดงของเขา แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นสระว่ายน้ำนะคะ โอ้ยดูดีเลย เดี๋ยวเข้าไปถ่ายให้ดู อันนี้เป็นสระว่ายน้ำของเขานะคะ โอ้ย ดูดีเลย
เป็นรูปหัวใจ
สระว่ายน้ำเป็นรูปหัวใจจ้า โอเคแล้ว ที่กินข้าวอยู่ตรงนู้น
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้คือโต๊ะอาหารนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ breakfast อันนี้ก็คือมีแค่ขนมปังอย่างเดียว อ๋อ แล้วก็มีไข่ เขากำลังทำไข่ให้อยู่ เอ๊ะ ไข่หรือแพนเค้ก มีไข่ด้วย เป็นแพนเค้กค่ะ แล้วก็ มีไข่ โห อันนี้อาหารเช้านะคะ อันนี้เป็นแบบบาหลี noodle พร้อมเสิร์ฟพร้อมผลไม้ แล้วก็ไข่ดาว น้ำ watermelon แล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้เป็นแบบเป็นชาค่ะ โอเค ส่วนอันนี้นะคะเป็นแพนเค้กมีท็อปปิ้งเป็นผลไม้อยู่ข้างบนด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นโดนัทเมื่อวานที่จิ้มกันเยอะมากค่ะ แต่กินหมดก็เลยมากินตอนเช้าต่อนะคะ โดนัทเมื่อวานที่ซื้อมานะคะ เอาไปกินกับตอนเช้า โอเค เราจะกินอะไรกันดี โอเค โดนัทยังมีรู้ โดนัทนะคะ โห โอ้โห แอบเหนียวอยู่นะ
ต้องเอาส้อมตัดเอามีดตัดไหม
เอ้ยอ่ะ นี่ข้างในมันเป็นช็อกโกแลต
ตัวเด้งเลย
พอแล้วระดับ5ดาวนะ ให้3เพราะว่ามันมีความแข็งอ่ะ มันมีความแข็งของ
ค้างไว้คืนหนึ่งป่ะ
โดนัทใช่ แล้วเพราะว่าเราไม่ได้กินสดเลยป่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่อร่อยแล้วดูไส้ดิ เอาไป3แล้วกันเนาะ
3 ดาวจ้า
โดนัทที่มีน้ำตาลด้วย เอาไป3แล้วกันให้3พอ อุ๊ยเขาแห่ โอ้ นี่นะคะก็คือ100,000สำหรับ2คน
นี่ชื่อวัด
ตอนนี้เราอยู่วัด อะไรสักอย่าง เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นซับให้นะคะว่าอยู่ที่ไหน มาไหนยังไม่รู้เลย มีคน
ตื่นมาก็ถึงวัดเลย
นี่ค่ะ สภาพคนตื่นนอนมา ตื่นนอนปุ๊บถึงวัดปั๊บมี ผู้หญิงเขาเอากล้วยอยู่บนหัวด้วย เขาเดินได้ยังไงเนี่ย
เขาเป็นนางแบบมาก่อน
ใช่ โอเค อุ้ยเขาใส่แก๊งเดียวกันเขาใส่สลงแก๊งเดียวกันหมดเลย ต้องใส่สาโร่งสาโร่งโอเค สีไหนก็ได้ สีแดง
นะ
เข้าวัดในบาหลีนะคะ ต้องใส่สลงทุกครั้งนะคะ เขาจะมีสลงให้เราค่ะ แล้วเขาก็ใส่ให้ด้วยค่ะ โอเค โอเค ใส่สาโร่งสาโร่ง นี่สาโร่งสาโร่งอีกแล้ว สวยงาม
ทางนู้นที่รักช้าง
โอเค เหมือนเขาทำพิธีไหว้ สาธุสาธุสาธุนะคะ โอเค อ๋อเขาอาบน้ำ น้ำศักดิ์สิทธิ์ไงใช่ป่ะ อ๋อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีแต่ต่างชาตินะคะที่อาบน้ำ เป็นความเชื่อเนาะ
มัดผมก่อน
มัดผม
มัดผมก่อน แล้วก็ no wet dress นะคะ
มัดผม
Hello, excuse me, you have the tie.
โอเคค่ะ ต้องมีการมัดผมก่อนเข้าไปข้างในนะคะ โอเค ไป เนี่ยสวยจังเลยอ่ะ ก็คือเมื่อกี้เราไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มานะคะ แล้วก็ เราไม่ได้ลงไปเพราะว่าเนื่องจากชุดเสื้อผ้าไม่อำนวยนะคะ โอเค แต่ว่าเราเดินผ่านก็ถือว่าเป็นการขอพรแล้วเหมือนกัน โอเค ส่วนด้านหลังนะคะ First President นะคะ
ที่ อยู่ของ First President
โอเค นี่นะคะ เห็นไหมคะ สีเขียว โอเค ส่วนบ่อนี้นะคะ ก็จะมีโอ้ยน้องปลาเต็มไปหมดเลย
ให้อาหารปลาได้
ให้อาหารปลาได้ น่าจะซื้อจากตรงนี้ เฮ้ยปลาเต็มหมดเลย
เดี๋ยวคือ
หลังจากที่เราเข้าวัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องทำการคืนโสร่งเขานะคะ ตรงนี้นะคะ Thank you Thank you very much
Thank you.
ถือว่าเรียบร้อย เราออกมาจากวัดนะคะ ก็จะเจอร้านขายของ ทางออกอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ หาทางออกไม่เจอ เหมือนเราเดินกันไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็เรียกเรา แล้วเขาสามารถพูดภาษาไทยได้เลย ถามว่าเป็นคนชาติไหนคะ
นี่
พอบอกปุ๊บ
นี่
เป็นคนประเทศไทยปุ๊บ รัวเป็นภาษาไทยแล้วก็แบบเอาเงินบาทก็ได้นะ ไม่มีเงินรูปีก็คือเงินบาทก็ได้ นี่เราก็ยังหาทางออกกันไม่เจอนะคะ เดินกันไปเรื่อยๆนะคะ หาทางออกไม่เจอนะคะ ก็คือเดิน ไป เดินไปเรื่อยๆ อย่าลองดูนะคะ ว่าเลี้ยวเนี่ยจะเป็นทางออกหรือเปล่า ก็คือ งมไปเลยจ้า อ้าว ไม่เจอทางออก ก็คือหาทางออกไม่เจอนะคะ พยายามหาทางออกอยู่ อุ๊ย มีหมวกคล้ายๆหมวกเวียดนามด้วย เหมือนค่ะหมวกเวียดนามด้วย โอ๊ย ทำไมมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนขนาดนี้ ทางออกหาไม่เจอ วัดจ้ะค่ะ ก็คือเดินเข้าไปแล้วก็กลับมาทางเดิม วน วนยังไงก็ไม่รู้วนจนออกมาเป็นทางออก โอเค
Yeah.
Inside the volcano.
Yeah, volcano. Okay. So many coffee shop ฮะ
กันนะคะ batur bali เป็นบุฟเฟ่ต์อีกแล้ว
Yes, buffet.
No but we can order
Yeah, buffet or a la carte.
regular a la carte.
Yes.
นี่ batur bali อ๋อมี à la carte นี่ไง แล้วก็มี coffee มีบุฟเฟ่ต์มี
Grand.
à la carte แล้วก็มี coffee นะ
Yeah.
อันนี้ก็คือภายในร้านนะคะ ภายในร้านนะคะ
แล้วก็มี lake
ทางเดินถ่ายรูปนะคะ
Itu benar kacamatanya.
เราไม่ถูกใจเมนูอาหารร้านนี้นะคะ ก็เลยเดินออกมาข้างนอกเพื่อหาร้านอื่นแทนค่ะ
วิวดีมากเลยค่ะ
ในระหว่างเดินหาร้านอาหารนะคะ วิวข้างนอกคือสวยมากค่ะ และอากาศดีมาก อากาศกำลังเย็นสบายเลยค่ะ
ในระหว่างข้างทางที่เดินนะคะ เขาก็จะวางของอยู่บนหัว คือแบบเขาเดินไปแล้วเขาแบบวางของไว้บนหัว คือชิลมาก คือเหมือนแบบว่าไม่หนักอะ คือดี <laughs> ความเคยชินของเขา มันก็เลยแบบถือได้ โอเคค่ะ เรากำลังเดินไปหาร้านอาหารกันนะคะ เขาบอกว่าร้านอาหารนี้วิวดีมาก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวิวดีจริงหรือเปล่า เราถึงแล้วนะคะ ข้างในก็จะเป็นวิวประมาณนี้ โอเคค่ะ รอบข้างก็จะมี อัลฟามาร์ท คือถนนนะเขาเล็กมากเลย ถนนคือแบบ เล็กมากค่ะ ต้องเดินแบบระวังระวัง โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกัน เราไปดูกัน
โอ้ข้างนอกไม่มีแล้ว
อันนี้วิวรอบๆร้านอาหารนะคะ โอ้ย สเต๊ะนะคะ วันนี้เราจะมาลองสเต๊ะกันนะคะท่ามกลางวิวสวยงามมากเลย โอเค เดี๋ยวเราลองชิมแบบเปล่าๆกันก่อน โอเคนะคะ ลองชิมแบบเปล่าๆ ดี ดี มันอารมณ์เหมือนกับไก่ หมักซอส มันมีความหวานความเผ็ดอยู่ในตัว แล้วเราลองจิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะคะ จิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มนะคะ อร่อยอ่ะ ให้5 เต็ม 5
โอเคกลับมากินใหม่
อร่อย น้ำจิ้ม อันนี
เป็นลิ้นจี่ยาคู
้เป็นลิ้นจี่ยาคูนะคะ โอเค เอ๊ะ มันมีความซ่า เขาน่าจะใส่โซดาไปด้วยอ่ะ มันเป็นลิ้นจี่ยาคูที่เขาใส่โซดาไปด้วย ส่วนอันนี้เป็น
ทาโร่
ทาโร่ นี้เป็นเผือกนะคะ ลาเต้เผือกนะคะ อุ้ยหกเต็มเลย โอ้ย อันนี้แบบ จืดค่ะ จืด ไม่หวาน โอเคนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินกันนะคะ
สำหรับจริงนะคะ ตั้งแต่มาเที่ยวบาหลีนะคะ สะเต๊ะร้านนี้อร่อยที่สุดค่ะ
และนี่คือสตาร์บัคที่วิวดีที่สุดนะคะ ถึงแล้วนะคะ montana เขาบอกว่าวิวสวยมาก วิวดี
สตรอเบอรี่สมูทตี้
ราคาคือถูกมาก
เอาไอซ์
ตกแก้วละแบบ 40-60 ถ้าราคา 20,000 รูปี
สตรอเบอรี่สมูทตี้
40 บาท 50 บาท ราคาไม่แรง
We gonna get one strawberry smoothie.
ส่วนร้านนี้นะคะ แนะนำให้ทุกคนต้องมาค่ะ คือมีจุดถ่ายรูปที่สวยมาก และเครื่องดื่มไม่ราคาแพงเลยค่ะ ถูกมากค่ะ ส่วนเค้กนะคะ ก็ไม่แพงเหมือนกันค่ะ และได้ชิ้นใหญ่ด้วยค่ะ
น่าจะลงแบบข้างในเป็น coconut กับน้ำสตรอเบอรี่สมูทตี้นะคะ แล้วก็วิวข้างหลังเป็นแบบนี้คือ ฟินมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่
เราอยู่ที่ montana
montana คาเฟ่
นี่นะคะ เมื่อกี้ถ่ายให้ดูเป็นเรียบร้อยแล้ว เราจะมาลองชิมอาหารกันว่ารสชาติเป็นยังไงคะ
สตรอเบอรี่สมูทตี้
เราจะมาลองชิมอาหารกันนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง มันอารมณ์เหมือนแบบขนมฮินดูที่เป็นแบบ ที่เวลาเขาไหว้พระ
อันนี้คือเค้ก
<laughs>
เราจิ้มเค้กมาหนึ่งอย่าง
มันเหมือนขนมฮินดูเลยอ่ะลองชิมดูมันน่าจะมีความหวานอยู่
รู้แต่ว่ามีมะพร้าวอยู่ข้างบน
โอเคค่ะมาลองกันนะคะหนึ่งสองสาม
เป็นไง
เหมือนอารมณ์ ใบเตยกับมะพร้าว แล้วมันเป็นมะพร้าว
สลับกันแล้วก็มีสตรอเบอรี่
โอเค
แล้วก็มีภูเขาไฟ สวยงาม
มาลองกินน้ำสตรอเบอรี่นะคะ อุ้ยข้างบนเป็นมัชเมลโล่ ดี เปรี้ยวๆหวานๆ มีความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่อยู่
ทั้งสองอย่างรับไป
นัวๆ
ทั้งสองอย่างรับไปกี่ดาว
เฮ้ย อันนี้ให้5เลยนะ
โอ้โหแล้วเนี้ย
ส่วนอันนี้ให้4 เพราะว่าไม่ใช่ทางแต่ว่าอร่อยอยู่ใช้ได้
เรากำลังจะลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อถ่ายรูปเก็บบรรยากาศในร้านค่ะ คือวิวดีมากจริงๆค่ะ เรานะคะก็ถ่ายรูปข้างล่างนะคะ ใช้เวลานานกันพอสมควรค่ะ เพราะว่าวิวดีมากค่ะ วิวที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ต้องมาจริงๆค่ะร้านนี้คือวิวสวยมากค่ะ
อินโดมาร์เก็ต โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าอินโดมาร์เก็ตกัน จะซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกลับไปค่ะ คือมันดีมาก อุ้ย มันมีนี่ด้วยแหละ น้ำจิ้มที่เขาจิ้มหรือเปล่า นี่ไง อันนี้คืออร่อยมาก เดี๋ยวนะ ยี่ห้อซีดับซีดับอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะไปหาเป็นกล่อง หาเป็นกล่องอ่ะ มีน้องมองอยู่นะคะ เดี๋ยวนะคะ หาก่อนนะคะ นี่ แต่เราจะเอาเป็นแบบเป็นกล่องกลับไป เป็นไม่ใช่เป็นกล่อง เป็นแบบซองกลับไปนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอดูแป๊บหนึ่งนี่ อันนี้เลย
ถ้าอ่านชื่อยี่ห้อผิดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ
มีซีดา เอ๊ะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าอันไหน มันจะเป็นแบบเหมือนข้างหน้าเป็นไก่ เป็นไก่แล้วก็เป็นห่อสีดำๆ นี่ คืออันนี้เลย คืออันนี้เลย คืออร่อยมาก โอเค จะซื้อกลับไปสักสามห่อ โอเค 13,000 13,000ก็ 10,000เท่ากับ23ห่อหนึ่งก็ประมาณ30 บาท โอเค เดี๋ยวซื้อกลับไปนะคะ เอาน้ำเปล่าหนึ่ง ซุปเปอร์ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค จ่ายบิล มีธูปขายด้วย โอเค โอเค อันนี้คือทั้งหมดนะคะ ขายแบบพวกผลไม้ขนมปังเบเกอรี่ มีโดนัท
Next station นะคะ เราจะไปหาร้านอาหารของกินที่ขึ้นชื่อ ซึ่งอยู่ใกล้กับสนามบินค่ะ ไปกันค่ะ
ถึงแล้วนะคะ
มาร์ควิน
นานมาก
โอเค
น้องหมู
อันนี้เป็นร้านอาหารท้องถิ่นนะคะ เขาบอกกันว่าร้านนี้อร่อยทุกเมนูค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ
บอกว่าร้านดังเลยมาร์ควินก็มากิน เมื่อกี้สั่งอันนี้ไปนะคะ แล้วก็อันล่าง โอเค ควันเต็มร้านเต็มฟุ้งไปหมดเลย ร้านเลย
ดีเลยอะ
โอเค แบบไม่จิ้มเนาะ
อืม
อืม อร่อยอ่ะ
ดีเลยใช่ไหมเออคือเขาแบบว่า
อืม
seasoning very flavorful เลยอ่ะ
อืม อืมอ่าฮะลองจิ้มอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ
5 ดาวเลยอันนี้กลับมากินอีก
ให้ห้า อืมให้ห้า
อืม
อืมอร่อย
โอเค
ต่อไปนะคะ เป็นสเต็กกับมาม่า
มาม่าเหมือนเขาปรุงรสมาให้เราด้วย
ลองชิมก่อน อืม เยี่ยม เยี่ยม มันเป็นเหมือนแบบมาม่าผัดแห้ง เหมือนมาม่าหมูสับผัดแห้งที่ไทยนั่นเอง
อืม โอเค
อืมเนี่ย เอาเยี่ยม
โอเค
อร่อย อันนี้คือไอติมทุเรียนนะคะ ส่วนนั้นคือไอทีนะคะ
เป็นไง
กลิ่นทุเรียนเลยอะแต่มันแบบ กลิ่นทุเรียนเลยแต่มันใส่เป็นหวานเย็นอะน้ำแดงๆคืออะไรอะ มันก็ดีนะ ไม่แย่ แต่ว่า ไม่ดี ก็ดีนะ ไม่แย่ ให้3พอ
โอเค มีอย่างนี้อยู่ทั่วเมืองเหมือนกับเทพเจ้า อินโด
อันนี้ก็คือคนขับรถมาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆสนามบินนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินบาหลีแล้วนะคะ กำลังจะบินไปลงที่สิงคโปร์
แล้วเคาน์เตอร์สนามบินอยู่ไหน
นะคะ ต้องผ่าน security ตรวจของเข้ามาก่อนที่จะเช็คอินนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหา สายการบินกันกับกู๊ดที่นี่นะคะ ป้าย information ของเขานะคะ ก็คือ informasi <laughs> โอเค เขาบอกว่าอยู่ที่ A1 อันนี้หรือเปล่าคะ ค่ะ ก็คือภาพบรรยากาศข้างใน Duty Free นะคะ เราจะเข้าไป
เราจะ
ผ่าน Duty Free
ไม่ผ่านดูที่ฟรี
อ้าวไม่ผ่าน Duty Free แล้วไปยังไงอ่ะ นี่ไง มันใช่ไง Departure Gate ทางซ้าย
ไม่ได้อะไม่ ได้อะ
ไม่ได้สิ ต้องผ่าน Duty Free เขาบังคับมาแล้ว เนี่ย จาก Duty Free นะคะ ก็จะเจอแบบพวกช็อปต่างๆ ทางซ้ายแล้วก็ขวา ศูนย์แล้วก็มีศูนย์อาหารอยู่ในสนามบินนะคะ อันนี้เรายังอยู่ในสนามบินในบาหลีนะคะกำลังจะขึ้น gate ไปสิงคโปร์ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้ามา ในเลาส์ เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างนะคะ เราขึ้นลิฟต์มาเพราะว่าเลาส์มันอยู่ชั้น3ก็คือเลาส์นี้ โอเค ชื่อว่าอะไรนะ concordia lounge โอเค เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู นี่ ซุป โอเค เราเข้ามาข้างในนะคะ โอเค
ห้องน้ำก่อน
อันนี้คือมันอยาก
เลือกเดินไปในโซนที่
ไหน อันนี้มีบาร์ด้วย อันนี้คือบรรยากาศรอบๆเลาส์นะคะ เขาก็จะมี อาหารให้ เขายกให้พอดี แล้วก็อาหาร ฝั่งนู้นจะเป็นเครื่องดื่มนะคะ โอเค เรามาหาที่นั่งกันก่อน อย่าว่าแต่ในเล้าเลยนะคะเขาก็จะมีไหว้ สิ่งของเหมือนกันไหว้เหมือนกัน โอเค นี่คือบรรยากาศรอบๆเล้านะคะ flight ต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง flight ที่เราจะไปสิงคโปร์นะคะ ก็คือตอน2 ทุ่ม ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณทุ่มนิด boarding ประมาณทุ่ม 50โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปบาหลีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จิงจะไปเที่ยวสิงคโปร์กันค่ะ จิงกำลังไปขึ้นเครื่องนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ